สวัสดีค่ะ พบกับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกจะมานำเสนอนะคะ เป็นตัวยาริสตัวนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆเลยนะคะก่อนอื่นนะคะ มุกจะขอบอกเลยนะคะ ว่ามุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะ หรือว่าสนใจรถคันไหนๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ วันนี้นะคะมุกจะมานำเสนอเป็นตัวยาริสตัว หนึ่งจุดสอง G Plus รุ่นนี้นะคะ เป็นตัวท็อปเลย คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น เท่านั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ สองหกศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ สองหมื่นหกพัน นิดๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมุกจะให้ดูในออปชั่นต่างๆ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้กันเลยนะคะ นี่ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีลูกเล่นของโครเมียมเข้ามาหนึ่งเส้นนะคะ มาตัดกันนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของโตโยต้าอยู่ตรงกลางค่ะ อ่าในส่วนของไฟจะเป็นอ่าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ รุ่นนี้แล้วก็มีเป็นไฟที่แบบว่ายาวเข้ามาถึงอ่าตัวเกือบตัวแก้มของรถนะคะ เป็นไฟยาวโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์อ่าโฉมใหม่ก็เป็นโฉม minor change นะคะ นี่เลย แล้วก็ได้ไฟ daylight มาให้พร้อมนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ย้ำราคาอีกทีนะคะ คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของล้อกัน นี่เลยจะได้ล้อแม็กสวยๆเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะคะ นี่ ยางนะคะก็เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ นี่จะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ และตัวฝาครอบนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดกันกับสีดำของตัวรถนะคะ นี่คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นตัวท็อปตัว G plus นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลย นี่เป็นระบบ central lock นะคะ มีปุ่มปกปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่ด้านอยู่ที่แผงประตู แล้วก็มีตัวโครเมียมในส่วนของมือเปิดด้านในนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ ได้เป็น เอ็น จี Start นะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบ Multi Function นะคะ นี่เลย จอ จอนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางจะได้เป็นจอ ดี วี ดี จอทัชสกรีน ดี วี ดี นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ จะได้ในกล้องของเอ่อจะได้ในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ อ่าแล้วก็จะได้ แอร์แบ็กนะคะ ถึงเจ็ดลูกเลยนะคะ คันนี้ นี่เลยค่ะ นี่สวยๆมากๆเลยนะคะคันนี้เป็นสีดำสีเดียวนะคะจะได้เบาะหนังนะคะเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะด้ายสีแดงตัดกันกับเบาะหนังสีดำสวยมากๆเลยนะคะสปอร์ตมากๆเลยค่ะคันนี้ นี่เลยสภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ เพชรยนต์ของเรานะคะคัดรถคุณภาพเกรด เอ เข้ามาจริงๆนะคะคันนี้ไมล์ก็น้อยมากนะคะย้ำอีกทีนะคะว่าไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นิดๆนะคะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลย ภายในห้องของผู้โดยสารนะคะนี่ ใหญ่มากๆกว้างขวางมากๆนะคะ นั่งได้สบายทีเดียวเลย นี่เลยค่ะ เป็นสีดำสีเดียวนะคะจะได้เป็นเบาะ หนังนะคะเดินด้วยด้ายดำนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วน ด้านท้ายของของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะนี่จะมีระบบเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะนี้ถึงสองจุดนะคะ นี่ไฟท้าย จะเป็นแบบ แอล อี ดี โฉบเฉี่ยวมานี่เลย เป็นเอกลักษณ์ของตัว G Plus นะคะ สวยงามมากๆเลย นี่ แล้วก็มีไฟดวงที่สามมาให้พร้อมด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ คันนี้เป็นตัว G Plus ตัวท็อปเลยนะคะตัว หนึ่งจุดสอง ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ดีด้วยเลยนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ข้างในมีไฟมาให้พร้อมนะคะ นี่กว้างขวางเก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนด้านล่างกันค่ะ นี่เลยค่ะ มีเครื่องมือมาให้พร้อมนะคะ อ่ะ นี่เลย ยังเป็นสภาพเดิมๆน็อตไม่มีการขยับหรือว่าไขแต่อย่างใดนะคะ นี่ ของเรารับประกันได้เลยว่าจะไม่นำรถที่จมน้ำหรือว่าชนหนักดัดแปลงหรือว่าตัดต่อกลับสีนะคะเข้ามาเด็ดขาดนะคะรถทุกคันของเรามีเล่มนะคะ สามารถเช็คประวัติรถทุกคันได้เลยนะคะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ นี่เลยเป็นสภาพเดิมๆตัวเม็ดอาร์คนะคะก็ยังคงมีให้เห็นนะคะ นี่มาร์คสีต่างๆคงสภาพเดิมจากโรงงานนะคะ นี่น็อตไม่มีการขยับหรือว่าไขเลยนะคะเครื่องยนต์ยังใหม่เอี่ยมสภาพเดิมๆจากโรงงานไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ นี่คานก็ยังคงเป็นคานเดิมๆสัญลักษณ์มอกก็ยังคงมีให้เห็นนะคะ นี่เลย ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ตัวซีลสามารถจิกได้นะคะ เดี๋ยวจิกให้ดู นี่ยังเป็นรอยเล็บของมุกอยู่เลยนะคะ บ่งบอกได้เลยว่าเป็นสภาพเดิมๆไม่มีการชนหนักในตัวด้านหน้าของมาเลยนะคะ นี่รถทุกคันที่เพจยนต์รับประกันได้เลย ว่าของเรานะคะ คัดรถคุณภาพเกรด เอ เข้ามานะคะ ไม่นำรถจมน้ำชนหนักดัดแปลงหรือว่าตัดต่อเครื่องยนต์เข้ามาเด็ดขาดนะคะ นี่ ใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง G G Plus นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปนะคะอ่าเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคานะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆก็น้อยมากเลยนะคะติดต่อมุกมาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะเดี๋ยวมาอัปเดตกันในต่อๆไปนะคะ ว่ามุกจะนำคันไหนมาให้คุณลูกค้าคุณผู้ชมได้ดูได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ